สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว Gao Hustler Rod นะครับผม จะเป็น อาวุธของ กาโอซิลเวอร์ นะผมนี่มาในรูปแบบกล่องเลยนะครับผมนี่ที่ผมได้มาด้านบนก็จะบอกนะผมว่าสามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบ ไม้พูนะผมที่เป็นเชิญ Power Animal นะผมแล้วก็ รูปแบบ sniper กับรูปแบบ ของดาบนะผมนี่เราจะบอกอุปกรณ์ข้างในนะผม ด้านข้างนะผม ด้านข้างก็เหมือนกันนะผมว่าอุปกรณ์ในกล่องได้อะไรมา อีกข้างนึงก็เหมือนกันนะผม ด้านล่างก็เหมือนกันกับด้านบน ด้านหลังก็จะมีบอกวิธีเล่นต่างๆนะผม นี่คือจะบอกอุปกรณ์ข้างในหมดเลยว่ามีอะไรมาบ้างนะผมนี่คือตัวเข็มขัด นี่คือที่ใส่นะผม ลูกแก้วกับตัว Hunter Rod นะผม เขาก็บอกนะผมใส่ลูกแก้วยังไงเสียบ กับ Hunter Rod ยังไงนะผมใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนนะผม เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะผมว่าข้างในจะเป็นยังไง นี่นะผมเริ่มจากอะไรก่อนดี เริ่มจากหัวเข็มขัดกันแล้วกัน นี่นะผมหัวเข็มขัดกาโอวูฟ นี่นะผมของกาโอซิลเวอร์จะเป็นรูปกาโอวูฟนะผมนี่ สวยงาม อันนี้ก็ไว้ร้อยสายเข้าไปนะผม ต่อไปนี่คือสายเข็มขัด เป็นสายสีทองอย่างนี้เลย วิงวิงเลย ต่อไปมาดูลูกแก้วนะผมเริ่มจากนี่ก่อนเลย กาโอเอลิเกเตอร์นะผม เปิดให้ดูนะครับผม นี่ สามารถ นำเปลี่ยนนะผมนำ Power Animal ข้างในมาเปลี่ยนได้นะผม เอ้ยผิดใส่ผิดใส่ผิด ไม่เข้าล็อกเมื่อกี้ ต่อไปสีเงินคือกาโอวูฟนะครับผม นี่ ต่อไปสีม่วงนะผม คือฉลามหัวค้อนชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้นะผม ต่อไปเรามาดูตัว นี่ อันนี้คือ Gao Hunter Rod นะครับผมนี่ ยาวมาก อันนี้อยู่ในโบสถ์ของรูปแบบเซเบอร์นะผมดาบ เดี๋ยวขอวางไว้ก่อน เราไปดูของข้างในกันต่ออีกหน่อย อันนี้นะผม อันนี้ก็คือวายวาย <laughs> ลูกแก้วตกนะ อันนี้ข้างในนะผมก็จะมีซองนะผมไว้สำหรับใส่ลูกแก้วกับ ใส่ Gao Hunter Rod นะผม ไว้เสียบกับเข็มขัด เรามาดูตัวพระเอกของเรากันดีกว่า นี่นะผมใส่ถ่านตรงอยู่ตรงนี้นะผมที่ใส่ถ่านปุ๊บเดี๋ยวผมให้ดู สไลด์มานะผม ฟึบ นี่นะผมที่ใส่ถ่านอยู่ตรงนี้ 3A 2 ก้อนนะผม สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะผมนี่ เรามาเปิดกันเลยดีกว่า จะมีเสียงติ๊ดเดียวนะผม ดังติ๊ด แล้วก็สไลด์กลับมา ปึ๊บ เข้าล็อกนี่นะผม มากดเล่นเสียงกันเลยดีกว่า อันนี้คือเสียงฟันนะผม ตรงนี้จะมีแสงนะผมนี่แสงอยู่ตรงนี้ กดค้างจะมีเสียงอื่นไหม มีเสียงเดียวนะผม ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนเป็นโหมด sniper นะผม โดยการหมุนด้ามจากตรงนี้นะผม บิดไปเลยปุ๊บนี่ให้เป็นอย่างนี้ เหมือนไกปืนแล้วนี่จับที่จับนะผมไกปืน แล้วก็ยิงเลย ค่อนข้างที่จะทำออกมาโอเคอยู่นะผมเพราะว่ายาวเหมือนกันนะผมนี่ตัวปืน sniper นะผมกับ sniper นี่ซีมาสเปอร์ ต่อไป จะมาอัญเชิญ Power Animal กันนะผม สไลด์ขึ้นมาฟึบ อยู่ในรูปแบบ sniper เนี่ยครับเราสไลด์ขึ้นมานี่ ก็จะได้รูปแบบเป็น อย่างนี้นะผม เหมือนไม้พูนะผมไม้สนุกนี่ แล้วก็นำลูกแก้วนะผมเหมือนในภาพเลยนำลูกแก้วมาวางนะผมแต่ผมอันนี้ ขอไม่นำมาวางผม แล้วเรากดยิงตรงไกลปืนเหมือนเดิมนะผมไอตัวตรงนี้จะเด้งมานะผมเป็นการดีดนะผมคอยดู ฟึบ นี่นะผม จะมีเสียงอัญเชิญ Power Animal นะผมลองดูอีกที อีกรอบนะครับผม ครับผมนี่คือลูกเล่นทั้งหมดนะผมของ Gao Hunter Rod นะครับผม ผมว่าตัวนี้ของเล่นชิ้นนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะผม ส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆเลย ก็ขอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย